รุก
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม วันนี้ผมก็นำเกมการเล่นระหว่าง AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ หมากสีแดงวันนี้เป็น AI นะครับหมากสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับในกระดานนี้นะครับเราจะได้รับชมรูปแบบการผูกหมากรูปแบบการขยายหมากแล้วก็รูปแบบการบุกเข้าทำแต้มกันแบบไหนเราไปเริ่มรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับเปิดกระดานก่อนด้วยการ จับโคนขึ้นมาครับ AI เลือกเดินเบี้ยหน้าเม็ดครับ โดดม้ามาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI เลือกเดินโคนขึ้นไปผูกเบี้ยครับ เดินเบี้ยหน้าโคนขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ทะแยงเม็ดครับหวังจะเข้าประจำตำแหน่ง โดดม้ามาครับจังหวะนี้ เป็นม้าโยงขวาครับ เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปครับสำหรับ AI เอาละครับจะผูกหมากแบบไหนให้เราได้ รับชมกันครับสำหรับ AI แล้วก็ผู้เล่น PlayOK ครับโดดม้ามาครับสำหรับ AI นะครับว่าเกมนี้รูปแบบการผูกหมากตั้งรับของใครจะ แข็งแกร่งกว่ากันนะครับ ครับเดินเม็ดขึ้นมาประจำตำแหน่งครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ฟู2เบี้ยขึ้นไป ฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้นยังเฉยๆครับ ขึ้นขุน วางในครับเอาครับ โดดม้ามาเทียมครับสำหรับ AI ฝั่งผู้เล่น PlayOK เลือก ขึ้นโคนครับเลือกเดินโคนเพื่อ เป็นการผูกเรือด้วยนะครับ AI ก็ยังเฉยๆครับยังไม่จู่โจมครับก็ยัง ผูกหมากตั้งรับอยู่นะครับเปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา หวังจะเดินโคนนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI เลือกเดินโคนมาตำแหน่งนี้ครับ จังหวะนี้เลือกกินตัดนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK โจมตี AI ก่อนครับ AI ใช้อะไรกินครับเม็ดหรือเบี้ยเลือกใช้เบี้ยตัวนี้ขึ้นไปกินนะครับรักษารูปแบบโครงเบี้ยไว้นะครับแล้วคลองเรือตัวนี้เปิดนะครับดูว่าใครจะ ชิงคลองเรือนี้ได้ก่อนกันนะครับ ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา AI จะทิมเบี้ยสูงไหม AI ไม่ทิมครับ AI เลือกกินตัดครับ เอาละครับจะมาอีไม้ไหนครับ AI ในกระดานนี้ เลือกใช้เบี้ยตัวนี้กินขึ้นมาครับเพื่อรักษา ตำแหน่งบริเวณกลางกระดานนะครับของเบี้ย รูปแบบการผูกหมากของทั้งคู่ก็ยังมีความเหนียวกันทั้งคู่นะครับถึงจุดนี้นะครับ การที่ AI จะถอดหมากเข้าไปหาผู้เล่น POK ได้ก็ต้องผ่านหลายชั้นนะครับต้องผ่านเบี้ยผ่านเม็ดผ่านม้าผ่านโคนนะครับ ดูว่า AI ใช้วิธีไหนนะครับในการ บุกจู่โจมเข้าทำรุกจนนะครับในกระดานนี้เอาละครับฝั่งผู้เล่น POK นั้นเลือกยึดครองเรือทางริมกระดานฝั่งขวาครับไว้ก่อนครับผม AI โดดม้ามา ทำดูว่ากระดานนี้ฝั่งผู้เล่น POK นั้นจะมีกลวิธีไหนในการเข้าทำรุกจน AI นะครับ รูปแบบการผูกหมากของ AI ก็มีความเหนียวเหมือนกันครับผม ผ่านมาก็ไม่ได้ง่ายๆครับถ้าจะเจาะเข้ามาเอาครับกินเบี้ยตัวนี้เข้าไป AI สวนยังไงครับ AI สวนด้วยการ ใช้เบี้ยตัวนี้กินขึ้นไปครับโอ้โหเปิดเรือเลยครับจังหวะนี้จะแลกเรือเลยไหมครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โหนักเลงพอครับ กินตัดแล้วจังหวะนี้คว่ำเรือ AI ครับ AI ก็คว่ำเรือกลับครับจังหวะนี้แลกเรือกัน ยึดครองเรือฝั่งซ้ายครับฝั่งผู้เล่น POK นั้นยึดครองเรือฝั่งขวาของกระดานครับเอาละครับ ดูว่า จะบุกกันอีไม้ไหนครับในกระดานนี้เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาโจมตีโคนครับ AI ใช้เบี้ยกินตัดไหม AI สวนด้วยการใช้เบี้ยตัวนี้กินครับ โจมตีครับ เลือกใช้เบี้ยตัวนี้กิน AI ก็ต้องใช้โคนกินแล้วครับจังหวะนี้ กินสวนขึ้นไปครับสำหรับโคนของฝั่ง AI ทางโคนนี้นะครับจังหวะนี้ดูว่า AI จะบุกอีไม้ไหนครับ เลือกทะแยงโคนขึ้นมาเสริมการตั้งรับครับสำหรับผู้เล่น POK AI ก็ทะแยงเม็ดขึ้นมา เสริมการตั้งรับเหมือนกันครับเป็นการขยายหมากเอาละครับบริเวณกลางกระดานใครจะได้เปรียบเสียเปรียบครับถ้าเกิดแลกกันนะครับต่อโคนครับจังหวะนี้ผู้เล่น POK AI ไม่สนครับโยกมาโจมตีม้าครับผม ทะแยงมาโจมตีมาครับฝั่งผู้เล่น POK ก็ไม่โดดหนีนะครับเลือกใช้โคนมาโจมตีม้าเหมือนครับแม่เอาละครับหมัดต่อหมัดครับจังหวะนี้ ฝั่งผู้เล่นเคก็ใช้ย่อยนะครับสวนด้วยการเดินโคนขึ้นมาโจมตีม้าเหมือนกันครับจังหวะนี้จะมีการแลกม้าหรือเปล่าครับ AI ไม่ขอแลกครับผม AI ขอโดดหนีก่อนครับผมโอ้โห AI เอาละครับผู้เล่น POK ว่าไงจะโดดม้าหนีไหม ไม่หนีครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับโดดม้ามาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK มาทำอะไรครับเนี่ยม้าตัวนี้ อ๋อไม่ได้ครับเอาละครับดูว่าฝั่งผู้เล่น POK จะ มี โชว์กลยุทธ์ไหนในการเข้าทำแต้มครับจังหวะนี้ ดู AI จะป้องกันยังไงครับ AI เดินเรือมาผูกครับจังหวะนี้ ฝั่งผู้เล่นโอเค ขอโดดม้ากลับไปตั้งหลักก่อนครับ AI โจมตีม้าด้วยเบี้ยตัวนี้ครับ ม้าว่าไงม้าก็โดด มาตำแหน่งนี้ครับ ครับจังหวะนี้ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากครับผม แต่รูปแบบการขยายหมากของ AI นั้นค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับบริเวณกลางกระดานนะครับ ลองดูว่า ฝั่งผู้เล่น POK นั้นจะมีวิธีเข้าทำแต้มแบบไหนให้เรารับชมกันครับหรือว่า AI จะมีรูปแบบการ ถอดหมากฝั่งผู้เล่น POK เข้าไปทำลูกจนแบบไหนให้เราได้ศึกษากันครับเรามา ดูไปพร้อมกันครับเอาครับ AI ทะแยงเม็ดตัวนี้ขึ้นไปครับโจมตีม้าครับเอาละครับมีการแลกเม็ดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ต้องมีการแลกเม็ดอยู่แล้วครับ กินสวนขึ้นมาครับสำหรับเม็ดของฝั่งผู้เล่น POK AI ใช้เบี้ยกินไหม AI เลือกใช้เบี้ยกินครับจังหวะนี้ โจมตีม้าไปอีกชั้นหนึ่งครับ ม้าต้องหลบแล้วครับจังหวะนี้ม้าหลบไปไหนครับหลบมาตานี้ครับ เอาละครับม้ามาตานี้ เบี้ยตัวนี้นี่ถ้าไม่เรียกกำจัดนี่อาจจะเป็นเสี้ยนหนามให้กับฝั่งผู้เล่น POK ได้นะครับผม ดูว่าฝั่งผู้เล่น POK นั้นจะจัดการเบี้ยตัวนี้ยังไงครับจะมี วิธีไหนจัดการครับเอาครับเดินเรือมากดต่อขุนครับสำหรับ AI โยกม้ามาไล่ครับ เรือไปไหนไหมเรือบอกไม่ไปครับมาแล้วไม่กลับครับเรือมาตานี้ครับแม่แสบจริงๆครับเรือ AI ครับ ฝั่งผู้เล่น POK สวนด้วยการทำยังไงครับไม่สวนครับเดินขุนหลบตากดครับจังหวะนี้ โดดม้ามาเสริมกำลังครับหวังจะกินเบี้ยขาดตัวนี้ด้วยครับสำหรับม้าแดงของฝั่งผู้เล่น AI นะครับ AI เริ่มที่จะขยายหมากเข้ามากดดัน เกมตั้งรับของฝั่งผู้เล่น POK แล้วครับผมเป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับสำหรับรูปแบบการขยายหมากนะครับ AI แยงโคนขึ้นไปต่อครับจังหวะนี้ ซัดเลยไหมครับสำหรับผู้เล่น POK ยังครับผม เดินเรือมาผูกโคนอีกชั้นหนึ่งครับจังหวะนี้ AI หมุนด้วยการโดดม้ามา โจมตีเรือของฝั่งผู้เล่น POK ครับ จังหวะนี้ทำไงครับผู้เล่น POK โอ้โหไม่เดินเรือหลบนะครับจังหวะนี้เลือก ขึ้นเบี้ยตรงนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK ครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย จังหวะนี้ครับกินเรือครับหรือว่าจะต้องการที่จะทำลายม้าของฝั่ง AI ครับสำหรับผู้เล่น POK ครับ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าครับจังหวะนี้นะครับ ก็โดดม้าเข้ามากินครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาเรือแลกม้ากันครับจังหวะนี้ ผู้เล่นโอเคครับสุดยอดจริงๆครับดูว่า จะมีลูกศอกกลับหรือเปล่าครับจังหวะนี้ AI ได้จังหวะครับ เดินโคนขึ้นไปกินโคนของฝั่งผู้เล่น POK ทำลุกเป็นหนึ่งทีครับ เอาละครับถึงจุดนี้สถานการณ์เริ่มเป็นรองครับสำหรับผู้เล่น POK ครับ ต้องหนีครับขุน โหแล้วเบี้ยตรงนี้ยืนตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับแล้วม้าก็พร้อมที่จะเข้าไปรอจังหวะเข้าทำแตะซ้ำได้นะครับผมก็ดูว่าผู้เล่น POK นั้นจะหนีไปทางไหนนะครับ AI ครับ เดินโคนเข้ามาโจมตีม้า สองชั้นเลยเดียวโจมตีเรือก็โจมตีม้าโคนก็โจมตีม้านะครับเอาละครับไปยังไงครับผู้เล่น POK เอาใจช่วยผู้เล่น POK กันนะครับเดินโคนเข้ามาโจมตี ขุนของฝั่งผู้เล่น AI ครับสำหรับโคนของฝั่งผู้เล่น POK ครับ จังหวะนี้ AI กินแรกนะครับผม สบายมากครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาละครับกินหงายเบี้ยโจมตีลุกของคุณของฝั่ง AI ไปหนึ่งทีครับ แต่ก็นะครับไม่มีตัวผูกก็เป็นตัวเป็นจุดอ่อนได้ครับสำหรับเบี้ยหงายตัวนี้ครับ AI ก็ทำลาย ไปอย่างง่ายดายครับ ครับโดดม้าตานี้ครับสำหรับ ผู้เล่น POK โอ้โหเอาละครับเบี้ยตรงนี้แผงฤทธิ์แล้วครับ หงายเบี้ยครับ อันตรายแน่ครับจังหวะนี้ หลบมานี่ครับ โหแล้วเรืออยู่ตานี้พร้อมที่จะซ้ำลุกฟาดลุกได้นะครับ AI โอ้โหไม่ฟาดลุกทางนี้ครับเลือก ฟาดลุกตานี้ครับสำหรับเรือ ของฝั่ง AI ครับแม่เบี้ยสูงตัวนี้นี่เบี้ยหงายตัวนี้นี่ได้ใช้งานจริงๆครับ หลบไปตาไหนครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โหตาเดียวในโลกครับเป็นตาบังคับครับผมตานี้ มาถึงจุดนี้ครับผู้เล่นผู้ชมทุกท่านก็คงที่จะรู้นะครับว่า จบกันที่จุดไหนนะครับผม ก็จบกันที่ AI นั้น เลือกเดินโคนเข้ามาทำลุกจนนะครับด้วยตานี้นะครับผม ด้วยจุดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ สนุกนะครับผมเป็นการทำลุกจนนะครับสอดประสานกันระหว่างเรือนะครับโคนแล้วก็เบี้ยหงายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่สวยงามนะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับเป็นฉากจบที่สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งกระดานนะครับผมครับสำหรับกระดานนี้แล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับทั้งรูปแบบการขยายหมากนะครับผมเข้าทำแต้มแต่ก็ถือว่าการผูกหมากตั้งรับนั้นทั้งฝั่ง AI แล้วก็ฝั่งผู้เล่น POK นั้นทั้งต้นกระดานก็มีความเหนียวแน่นกันทั้งคู่นะครับก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันตรงที่ปลายกระดานนะครับแลกกันนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่น่าศึกษาทั้งรูปแบบการผูกหมากรูปแบบการขยายหมากถอดหมากเข้าทำลุกจนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่น่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เริ่มสนใจที่อยากจะศึกษาเรียนรู้วิธีการเล่นหมากรุกไทยนะครับแล้วก็ผู้ที่อยากที่จะพัฒนาฝีมือนะครับในการเล่นหมากรุกไทยเพิ่ม วิทยายุทธให้ตัวเองนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับสำหรับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบ เกมหมากรุกที่ดีแบบนี้เอาไว้ให้พวกเรานะครับ ได้รับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับ แล้วก็รับชมเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษาหาความรู้ หรือว่าไว้เป็น เพื่อความบันเทิงนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับรุก Channel วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.